โอ้ยหนาวมากครับ เฮ้ยหนาวจริงๆ ตอนนี้เรากำลัง ไปไล่นะครับยังขุดไม่เสร็จ3 วันแล้ว4 วันนี้ครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4 วันแล้วครับ ยังไม่เสร็จครับ มีรถเข็นแค่คันเดียว คนงาน6 คน ค่อยๆขุดไปครับ โอ้ย จะสั่นหน่อยนะครับรถมันโยก โอ้ยหนาวเฮ้ย เย็นเจี๊ยบเลยครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไร่เลยครับผม ตอนนี้เราก็ <coughs> เข้ามาในไร่แล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงไร่ ยังอยู่ถนนอยู่ จะให้เพื่อนดูน้ำค้างที่หญ้า น้ำค้างเยอะมากเปียกนะครับ ดูล้อรถหน้าดิเปียกเลย ขนาดอยู่ในไร่มีต้นอ้อยบังนะครับยังหนาวอยู่เลยครับ <laughs> เย็นมาก ควันออกจมูกออกปากเลยนะครับ นี่อันนี้พันอ้อยเราครับ พันอ้อยเรา เราจะเปลี่ยนจากมันเป็นอ้อย โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งยืนยังเซ Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขุดมันนะครับ หลังจากเราไม่ได้แขกแล้วก็น้ำท่วมไป ดูหัวมันเราครับ นี่ หัวมัน อันนี้หัวมันเก่าครับที่น้ำมันท่วมแล้วเน่า เนี่ยเน่าจะได้มากหัวใหญ่มากแต่นี่หัวนี้หัวไม่เน่า โอ้โหดินเหนียวดีจังเลยครับ มันก็มีหัวอยู่นะครับ จะว่าไป นี่ ให้เพื่อนดูครับ นี่ หัวนี่ใช้ได้เลยครับ หัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับหัวใหญ่อยู่ อีเหรียญนะครับนี่ ดูนี่ นี่ครับเงา เน่า เห็นมันเน่าแล้วครับแต่ว่ายังพอมีหัวอยู่แล้วเนี่ยยังพอมีหัวอยู่ก็มีบ้างก็โอเคอยู่ เน่าเยอะครับ เท่าที่เห็นในสายตานะ นู่นก็เน่ากินอึกเลย ตอนที่ว่าฝนตกน้ำท่วมอะครับน้ำมันขัง เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยเน่านี่ก็เน่า แต่ดินเปียกมากเลยครับ ถ้าประมาณเดือนที่แล้วอะถ้ามาขุดนะ ดินสวยครับดินจะไม่เปียก โอ้โหดูหัว เน่าเยอะเลยครับนี่นี่ก็เน่าเลยเนี่ย โอ้โหเสียดายมาก ดูฝั่งนู้นฮะ นี่ฮะดูหัวขึ้นครับขาวๆครับ เพื่อนดู ดูหัว เนี่ยถ้ามันไม่เน่าแล้วครับหัวจะอย่างนี้เลยครับ เนี่ยดูดิครับ เนี่ยหัวใหญ่นะครับใหญ่มาก อันนี้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้หมูนะครับขี้หมูอัดเม็ดนะครับไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้เลยนะ ดูดิครับโอ้โห ตะลึงเลยครับหัว ตะลึงกับปุ๋ยนะ ปุ๋ยที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะ นี่ครับดูมันเน่าเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันเน่า มันเน่าเยอะ ผมก็เสียดายนะ บอกตรงๆเลยครับเนี่ย เน่าทำไงได้ครับ พายุมันมาฝนมันมา ดูขาปูนใจครับ หัวมันยาย <laughs> จะดีใจและเสียใจดีนะครับนี่ครับเมื่อเห็นไหมเนี่ยเน่าหัวยังใหญ่เลยครับ นี่เน่าใช้ไม่ได้นะ นี่ก็เน่านี่ โอ้ยอยากจะร้องไห้กับพายุฝน นี่ อันนี้เรามาตัดต้นมันเดือนที่แล้วนะครับมาตัดไว้ว่ากะว่าแขกจะมา แต่แขกเขามาเห็นแล้วโอ้โหเน่าเยอะเขาเลย เทงานไป ผมเลยเซ็งเลย ที่ยากขึ้นนี่ไม่ใช่ทำไม่เอี่ยมนะครับ เพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมล่ะ พอฝนแห้งแล้วอ่ะ พอมันได้อายุตัดแล้ว เราก็ไม่ทำอะไรแล้วปล่อยมันเลย โอ้โหดูหัวนี่ รถไถเหยียบ โอ้เสียดายครับน้องๆเพื่อนๆ ตอนนี้เราไถอยู่ฝั่งนู้นนะครับไถวน เราให้เพื่อนดูหัวมันเน่าไปก่อนนะครับนี่ก็เน่า เห็นครับเนี่ยเน่า นี่ก็เน่า เน่า ขอโม้ไปก่อนนะถ้าไม่เน่านะครับรายละ10 ตันนะครับไม่อยู่อ่ะ <laughs> มีโม้ขนาดนั้น นะครับ มันไม่โดนมันลื่นไถไม่โดนนะไถมันลื่น ตอนนี้คนงานเราก็มาแล้วครับ4 คน มี2 มี2วันนี้มี6 คนครับ นี่ครับ ปีนี้เราใช้ฟอร์ด 6,600 นะครับปีแล้วเราก็ใช้ฟอร์ด 6,600 พอลั่นๆเลยครับ แต่คันนี้คือ อดีตผู้ใหญ่นะครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน เพิ่งจะเป็นอดีตไปให้ดูหัวมันนี่เลยเน่า แต่เง่า <laughs> นี่เง่าครับโอ้โห หมด แต่มีหัวน้อยๆก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ยอย่างน้อยก็มีหัวสองหัวติด ดูแขกครับ หัวมันแทบไม่มีขึ้นเลยนะครับมีแต่หัวเน่าเน่า ดูครับ ดินดำดีมากครับ ถามว่า จะได้ไล่กี่ตันนี่กะไม่ได้เลยครับเพราะเน่ามาก ให้เพื่อนๆกะ กันดีกว่า จะได้ไล่ละตันไหมเนี่ย ไปครับไปจับของงานต่อ ครับ ลองไหน เก็บลองนี้ก่อนนะ แดงแดง มานี่ก่อนมานี่ก่อนเก็บนี่ก่อน ไปเก็บนี่ก่อน มาเก็บร่องนี้ก่อน มาเก็บยกขึ้นก่อนหลบข้างทางร่องนี้ก่อน เรายังไม่จอดมาเก็บยกขึ้น โอ้โหเพื่อนๆดูครับเน่า แต่หัวก็ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เป็นผลของเราใช้ปุ๋ย ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ นี่ก็เน่า นี่หัว ตอนนี้รถไถขุดได้ครึ่งนึงแล้วนะครับ <coughs> ดูหัวซะก่อนครับพี่น้อง หัวเน่านะ <laughs> นี่ครับเราไปเปลี่ยนกระทะมาแล้วครับ กระทะลุงทิพย์ครับ แปนเล็กนะครับใช้แปนเล็ก กำลังพอดีกับความกว้าง ให้เพื่อนดูความกว้างของล้อ ผมว่ากว้างพอดีครับมันไม่ห่างมาก แต่ห่างจากของเดิมมาหน่อยนึง ดูหัวครับ เน่าเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเฉาะหัวมันแล้วนะครับ คนงานเรามีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยครับ ให้เพื่อนดูหัวมัน ถ้าได้แบบนี้ครับที่ไม่มีเน่านะ เขาบอก เหนื่อย ตอนนี้เราเก็บมาแค่4 แถว แฟนสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีจ้า <laughs> หัวเดียวครับทั้งไร่ครับพี่น้อง ที่เหลือหน้าหมดเลยนะ นี่ครับมันหัวยาวเลยครับ เป็นเมตรนะครับหัวนี้ มีหัวเดียวทั้งไร่ <laughs> ดูครับหัวนี้ครับ ดกครับดก
นี่ดกไม่เน่าครับ
<laughs> พอเจอหัวดีหน่อยก็เฮครับ
เย่หน่อย
พอเจอหัวเน่านี่เงียบกริบ ตอนนี้เรากำลัง แหวกร่องให้รถลงนะครับเราก็เลือกร่องที่ว่า รถเลี้ยวง่ายขึ้นง่าย แต่ก็ยากอยู่ครับเพราะว่าล้อหลังจะติดตัวนี้จะทำให้ล้อหน้าติดเวลาเราหักเลี้ยวเราต้องมาปรับดินใหม่ เราไม่มีรถไถ เจ็บมือถุงมือไม่มี หัวมันนะเพื่อน หัวเน่าอยู่ ผมไม่ให้ดูหัวดีนะให้ดูหัวเน่า ให้ดูหัวดี นี่ให้เพื่อนๆดูหัวดีนะฮะ นี่ดูหัวเน่าก็มี สีนวล นะครับแล้วเรา ไปเปลี่ยนสายพานขับสองใส่สองเส้นใส่ร่องใหญ่ ใส่ร่องเล็กมันไวไป ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็มาอัดมัน ขย่มมัน ให้มันแน่นอีกสักหน่อยนึง ขุดถึงนี่แล้ว <coughs> ดูหัวมันครับ หัวมันเน่าก็มีนะ ดูรถไถครับเมื่อวานเขามายกหัวมันให้ ดินมันเปียกแล้วมันลื่นครับแผล สี่ร่องเต็มๆครับไม่ได้ไถเลย ไถไม่โดนเลยครับ ไม่โดน ไว้นะครับทั้งแถวเลยข้างหน้านี่ก็ทั้งแถว มันลื่นครับเขาก็เลยไถไม่โดน เงามัน นี่ ตอนนี้กำลังไล่เฉาะหัวมันกันอยู่ ตอนนี้เราขึ้นรถเต็มแล้วนะครับ กำลังจะไปลงลานมัน ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนแล้วครับ ขึ้นมาเท่าขอบ กระแตะแล้วนะครับ มัน เราไม่มีฝาท้ายกับเขานะ <laughs> ต้องใช้ถุงปุ๋ย9 ลูก ปิดท้ายมา นะครับดูหัวมันครับสวยๆถ้าไม่เน่านะครับ ถ้าไม่เน่าได้ดีอะแต่นี่มันเน่า คนแบก ตอนนี้เราก็ขุดมันเข็นมันเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ขุดเฉาะมันเข็นมันไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาถ่าย ได้นิดๆหน่อยๆ นี่เราก็ถอดกระแตะออกแล้วนะครับ ให้ดูพื้นครับ ดูรูพื้นนี่ครับพี่น้อง โบเลยครับ เสร็จงานแล้วครับ ให้ดูกระแตะเรา นี่พังเป็นพังไม่มีชิ้นดีเลยนะครับ กระแตะไม้ไผ่ 2 ปี ได้เวลาปลดระวางแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สาระแทบไม่มีเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องหรั่งยืนยังเซ Channel ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ